สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นรวย เมตตาบารมีเก้าเก้านะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ นี่มาดูเหรียญแรกกันเลย เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับรายการจอง นี่ครับ เหรียญเล่มนี้สวยมากครับผมปลุกเสก ปลุกเสกพิธีใหญ่ครับน่าเก็บสะสม นี่ครับเดี๋ยวมาดูเหรียญกันชัดๆเลย อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำครับ ด้านหลังเป็นลงยาน้ำเงินคุยพื้น อันนี้ผมก็ได้เช่ามาเช่ามาไว้ ชอบครับสวยสวยงามเหรียญคมสวยมาก นี้จำนวนจัดสร้างน่าเอ่อหนึ่งร้อยเก้าเหรียญครับผม นี่ไงจะคล้ายๆไตรมาสห้าเก้าหลวงพ่อรวย กนก แต่ดูเหมือนเหมือนเหมือนเหรียญจะเล็กกว่า นิดนึงครับเล็กกว่าไตรมาสห้าเก้าหลวงพ่อรวย หน้าหลวงพ่อคมคมมากครับ แล้วจะมีลายเซ็น ลายเซ็นหลวงพ่อด้านล่างครับ เดี๋ยวนี้ จะตอกเนื้อ งอเนื้อเงินจะตอกงองูนี่ครับ งองูคือเนื้อเงินนะครับหมายเหรียญนี้หมายเลขยี่สิบครับผม เลขสองศูนย์ รวยเมตตาบารมีเก้าเก้าครับ สวยงามครับผม คุยพื้นลงยา นี่ผมก็ได้เช่ามาเก็บไว้อยู่สองสามเหรียญครับผม น่าเห็นสวยดีดูแล้ว น่าเก็บ ดูหน้าหลวงพ่อครับคมๆ เป็นพิมพ์เต็มองค์ เสมาเต็มองค์คล้ายๆไตรมาสห้าเก้าหลวงพ่อรวยเลยครับผม นี่เนี่ย เหรียญนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาฟ้าครับผมรายการจอง ให้กล่องมาสวยๆอย่างนี้เลย แกะให้ดูกันชม ให้ชมกันชัดๆ เนื้อเงินลงยาฟ้าครับ ขอบแดง กนกเขียว เหรียญนี้หมายเลข สิบสองครับผมตรงกับวันเกิดหลวงพ่อพอดีเลย แล้วก็จะเป็นสีสีวันเกิดหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อเกิดวันศุกร์ สวยงามครับผม วันนี้จัดสร้างจำนวนจัดสร้างสองร้อยเหรียญครับเนื้อเงิน ลงยาฟ้า จะมี สีแดงสีเขียวสีฟ้า สีน้ำเงิน สีละสองร้อยเหรียญครับผม เนื้อเงินจะต่องงองูอย่างนี้นะครับ ถ้ารายการจองนี้เนื้อเงินจะเป็นพื้นพื้นพื้นเหรียญจะเป็นด้านๆครับ จะมีเนื้อเงินรายการลุ้นด้วยก็พื้นเหรียญก็จะเป็น เงาเงาเนื้อเงินตอกงองูเหมือนกันอย่างนี้ แต่ว่าพื้นเหรียญจะเป็นเงาเงา นี่ตัวนี้ครับทีเด็ดเลย เลขสวยหนึ่งหกแปดรวยทางเดียว เป็นอ่าจะเป็น อันนี้จะเป็นชุดกรรมการครับชุดกรรมการแยกชุดกรรมการจะอยู่ในชุดกรรมการเล็ก ชุดกรรมการเล็กก็จะมีทั้งหมดสามเหรียญครับผมในหนึ่งชุด จะมี เนื้อกระไหลเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาแดงลงยาน้ำเงินลงยาเขียวครับหน้ากากเงิน อันนี้จะเป็นแยกชุดกรรมการเล็กอยู่ในชุดกรรมการเล็กครับ จำนวนจัดสร้างชุดกรรมการเล็กก็จะ หนึ่งพัน ชุดครับผม สวยครับสวยงามมาก สีสันสวยลงยา จะเหมือนไตรมาสห้าเก้าหลวงพ่อรวยมากๆเลยครับคล้ายๆกันเลย นี่อันนี้ เป็นตอกกอทอครับกระไหลทอง อันนี้ตอกกอกอจะเป็นชุดกรรมการ เลขหนึ่งหกแปด นี่ครับ สวยงามมากครับสี ลงยาได้ฉ่ำมาก ลงยาคุยพื้น หน้ากากเงินแท้ครับผม ชุดกรรมการเล็ก จำนวนจัดสร้าง หนึ่งพัน ชุด อันนี้จะเป็นเหรียญแจกทานครับ เหรียญแจกทานนี่ จะเป็นเนื้อชุบเงิน ลงยาครับ เป็นลงยาฟ้าลงยาจีวรส้มครับผม เนื้อ ชุบเงิน ตรงนี้จะตอกจอจานนะครับเหรียญแจกทาน เหรียญนี้เลขสามห้าเก้าครับผม ตอนนี้ก็ยังซื้อหาได้ครับผมซื้อหาได้อยู่ ราคายังไม่แรงมาก น่าเก็บครับอนาคตน่าเก็บ พระสวย รุ่นนี้มีมีกลุ่มกลุ่มเล่นโดยเฉพาะครับผมลองค้นหาดูได้ใน Facebook พิมพ์ไปก็น่าจะขึ้นเลย นี่ครับ แจก เนี่ยแต่ผมว่าเหรียญอ่าเหรียญเหรียญเนี่ยสวยนะชุดกรรมการเล็ก ราคาก็ไม่แพงด้วยและเหรียญออกทำออกมาสวยมาก โอเคครับยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ